ก็สวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของ อของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับแล้วก็ออมสินงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกสี่นะครับก่อนไปรับชมคลิปเช่นเดิมครับ ก็ฝากคำเตือน กันก่อนนะครับคลิปนี้ทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นการวิเคราะห์ ตัวเลขแนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ ทางช่องก็สนับสนุน ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม ทางช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับรัฐบาลไทยวันงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับ ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ผมฟันไปที่เก้านะครับจริงๆทั้งเก้าและศูนย์ผมชอบทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าด้วยตามสูตร ก็จะได้ ก็จะเน้นไปที่เก้านะครับ ในส่วนของคู่เก้าก็จะเป็น เก้าสามนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดนะครับ ในส่วนของคู่ศูนย์ก็เช่นเดียวกันครับศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ในส่วนของชุดสามตัวก็จะมีศูนย์เก้าแปด แล้วก็สามเก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าสามนะครับ ในส่วนชุดสองตัวนะครับผมฟันไปให้ที่เก้าสาม แล้วก็เก้าแปดนะครับ ชุดสามตัวผมฟันไปให้ที่ศูนย์เก้าแปดนะครับ ในส่วนของตัวเด่นเก้ากับศูนย์นะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้งคู่นะครับ ที่ผมฟันให้ที่เก้ามันก็เป็นแค่ความน่าจะเป็นตามสูตรที่คำนวณมานะครับแต่จริงๆผมพูดตรงๆผมชอบทั้งเก้าและศูนย์มีสิทธิ์มาได้ทั้งคู่นะครับยังไงเพื่อนๆก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ แล้วก็เด่นสามตัวมาตัวของรัฐบาลไทย นะครับ งวดนี้จะได้ หก เก้า และก็สองนะครับ ของสามเด่นสามตัวมา หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ ออมสินนะครับ ออมสิน วันที่หนึ่งธันวานะครับ ที่ผมคำนวณได้นะครับ ผมทำคำนวณได้แปดกับเก้านะครับ ผมฟันให้ไปที่แปดนะครับ คู่แปดก็จะได้แปดศูนย์นะครับ แล้วก็แปดหนึ่ง แล้วก็แปดหก แล้วก็แปดเจ็ดนะครับ คู่เก้าก็เช่นเดียวกันครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ ชุดสามตัว จะมีห้าแปดศูนย์นะครับ หกแปดหก แล้วก็เก้าแปดหกนะครับ ชุดสามตัวผมฟันให้ไปที่หกแปดหกนะครับ คู่สองตัวผมฟันไปที่แปดหก แล้วก็ แปดศูนย์นะครับ ในส่วนของออมสินนะครับ แล้วก็เด่นสามตัวมา มา หนึ่งถึงสอง ตัว งวดนี้ของออมสินนะครับ ก็ได้ เก้า หก สอง ตัวเดียวกันกับของรัฐบาลไทยเลยนะครับ เป็นตัวเด่นใกล้เคียงกันมากสำหรับ รัฐบาลไทยกับหวยออมสิน ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ยังไงก็ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีตัวไหนตัวเด่นตัวไหนตรงใจเพื่อนๆบ้าง คู่ไหนที่ตรงใจ นะครับ ก็สำหรับคลิปของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมก็น่าจะ ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมดูคลิปนะครับ หวังว่า ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยในงวดวันที่หนึ่งธันวานี้นะครับ หวังว่าแนวทางของผมจะ เป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ